มากินข้าวด้วยค่ะ แกงจิหล่อ เสิร์ฟหน่อไม้ส้ม
ต้มระเบิดยังไหล
ตำมะฮุ่ง นี่แม่ครัวทำกับข้าวอร่อยนะคะ คุณเปิ้ลนะคะ เด้อ เอฟ นี่เพิ่นละก็กุ๊กประจำบ้านกกอก กุ๊กรุ่นน้อย
นี่ไงก้นเลยลูก
ค่อยไม่ได้เป็นกุ๊ก ค่อยเป็นแต่แนวนี้
เนี่ย
นี่ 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 นี่
อะไรนะ
จับไปเลย
เนี่ย อร่อยไหม จิโปม กก อร่อย
เพื่อนเอาน้ำมากินนะ
น้องไอมากินจิ้งหรีดเด้อนี่ อร่อย วันนี้ก็ฝนตกเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ฝนตก มาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮา
ไปถ่ายสำหรับเกี่ยวข้าว
กินข้าวแล้วมาดู บรรยากาศฝนตกบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ พายุเข้า <coughs> ห้า บรรยากาศภูเขา
ตะมอกแม่เนาะ
ฝนตก ตอนนี้มีหมากบกด้วย มีลูกกระบอกขายด้วยนะคะเนี่ย ช่องป้าถอนค่ะ ป้าถอนบ้านกกอกนะคะ เขาไม่ให้สหายค่ะ เขาเป็น <laughs> บรรยากาศข้าวหน้าหนาวฝนตกด้วย ช่องอะไร
ช่องบ่าวต๋อยครับ
บ่าวต๋อยกกอก
ครับผม
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต๋อยบ้านกกอกด้วยนะคะ ทีมงานบ้านกกอกเยอะเลย <laughs> นักเรียนใหม่ทั้งหมดเลย
ครับผม
ช่วยๆ หนูหน่อยนะคะ เอฟซีทุกๆ ท่านค่ะ เนี่ยลมมาแล้ว พายุเข้าวันแรกนะคะ หนาวมาก บ้านหนูก็มีรถโดยสารอยู่หนึ่งคัน รอบเช้า ไปกลับ 10 โมงนะคะ ตอนนี้ก็มีรถโดยสารไปรับนักเรียนนะคะ กลับมาถึงบ้านประมาณกี่โมง 4 โมงเย็น 5 โมงค่ะ มีวันละหนึ่งเที่ยวนะคะ รถโดยสารประจำทางบ้านเรานะคะ ไปกลับสกล 80 บาทค่ะ มีรอบเช้า 7 โมงออกจากบ้าน ตอนออกมาจากสกลก็ช่วง 10 โมงเช้า มาถึงบ้านเรา 11 โมงเช้าค่ะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวบ้านกกอกก็มาทางจังหวัดสกลนครนะคะ จะมีรถโดยสารอยู่หนึ่งเที่ยวค่ะ ค่ะ บรรยากาศหนาวๆ นะคะ ที่บ้านเรา ของขายก็เยอะเหมือนเดิมนะคะ ถ้ามาก็มาแวะซื้อกันนะคะเด้อ ลมแรงหนาวมาก ชมวิวบรรยากาศบ้านนอก มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ บ้านของเรานะคะ บ้านเลขที่มีอยู่เกือบ 100 หลังคา แต่ว่าอยู่จริงๆ แล้วประมาณ 60 หลังคานี่แหละค่ะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ อยู่กลางหุบเขานะคะ แต่ว่าท่านี้ก็มีเห็ด มีหน่อไม้ มีหวายด้วยค่ะ ถ้ามาก็มาแวะซื้อแวะชมกันนะคะ ค่ะ แค่นี้นะคะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็มาหน้าหนาวก็จะมีข้าวจี่ด้วย มีกล้วยทอด กล้วยฉาบ มีเห็ด มีหน่อไม้ ของกินบ้านนอกเราเยอะแยะเลยค่ะ มาแวะเที่ยวเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แค่นี้นะคะ